roblox โรคเรื้อน
เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ไอตัวเมื่อกี้มันท้าผม1-1นะนี่ไง PVP เนี่ยมันค่าหัว 2.5M นะมึงตึงมากมั้งไอเวนเนี่ยมึงมาดิ มาเลยครับ ID นี้เล่นสาย กูลืมไปเดียวว่ะเป็น ID นี้ยังไม่เปลี่ยนเลยไม่เล่นสายปืนไอ้เหี้ย STOP ก่อนจะไปดูคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเด้อเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและคลิปดีๆแบบนี้ไปดูคลิปกันโลด โอเคเปลี่ยนสายเรียบร้อยเราจะเล่นสายผลละกันเพราะว่ามีผลแบบผลช้างแมมบอสอ่ะคนดูผลดึงผลตึงครับ มา มึงมาไอ้เหี้ยไม่กล้าออกมาเลยดูดิอะไรวะเหี้ย ไม่กล้าออกมาดิมึงยืนแบบนี้ทำไมอ่ะยืนตัวแข็งหรือเปล่าเฮ้ยมันออกมาแล้วอ่ะสวย มา กูจะคิดมึง มึงมา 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 มึงมาไอ้เหี้ยวิ่งหนีกูไอ้สัตว์ มันวิ่งหนีผมว่าคนดูไอ้เหี้ย มึงมานี่มึงมานี่กูจะไถมึง ทำไมรู้สึกว่าผมตีมันไม่โดนวะมันมีฮาคิเหรอเออมีฮาคิว่ะ มึงมาดิ มึงมากูจะไถมึง มึงมานี่กูจะไถมึง มึงมาไอ้เหี้ยเกือบแตกกูบ้าแล้วกูบ้าเอาเหี้ยอะไรเนี่ย มึงมา มึงมาไอ้เหี้ยโคตรเกรียน เฮ้ยบนช้างพีพีอย่างตึงเลยนะเนี่ย แต่ว่าความถึกแม่งอาจจะพอๆกับผลมังกรเลยผมว่าใช่ไหมรู้สึกมันถึกมากเลยนะ ผมมันวิ่งหนีผมรัวเลยดูดิเฮีย ตายเรียบร้อย1คิวใครที่มองหารหัสตึงๆรหัสโหดนี่เลยครับร้าน BMK Shop มีทั้งกล่องสุ่มไก่ตันราคา1บาทและกล่องสุ่มรหัสเทพราคา19บาทและยังมีกล่องสุ่มรหัสเผ่า V4 tier 1ถึงเผ่า V4 tier 10อีกด้วยนะคนดูราคาแค่5บาทเท่านั้นโคตรถูกเลยนะและนอกจากนี้ยังมีการันตีแบบซื้ออีกด้วยนะครับก็คือแบบได้ไปเลยนะ 100% การันตีเผ่าปลา V4 tier 10นี่ราคา279บาทโคตรถูกเลยนะและยังมีถูกกว่านั้นอีกนะครับทุกคนก็คือเผ่ามนุษย์ V4 tier 10ราคา250บาทอย่างถูกและนอกจากนั้นยังมีรหัสตึงๆรหัสเทพๆอีกด้วยนะครับคุณดูนะรหัสโคตรโหดโคตรตึงบอกไว้ก่อนราคาไม่อย่างถูกอย่าลืมมาจัดกันด้วยเดี๋ยวจะแปะลิงก์เว็บไว้ที่ใต้คลิปนี้เฮ้ยมันเปิด PP อยู่นะแต่มันตีไม่โดนวะ มาดิ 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 จะไปไหน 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 โอ้โห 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 ปล่อยมันวิ่งหนีไปคนดูผมขี้เกียจวิ่งตามละ เฮ้ยเดี๋ยวมีคนเปิดอินโดน่ะ เอามาหน่อยเล่นมาหน่อยเล่นมาหน่อย
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไร
เล่นมาหน่อย
พี่หลบไปผมเอามันเอง
โอเค โอเคโอเค
เพราะมันมาเปิดผมก่อน
เอามาเล่นมาเลย
<laughs> ทำไมพี่มาอยู่ด้วยอะ
เอาเชี่ย นี่ไง เจอกูฆ่าไปดิ มา อินโดเครื่องหลอดอย่างรวดเร็ว
ผมไม่เห็นหนักอันนี้ผมบัก
อะไร
เมื่อกี้ผมบักพี่ <laughs> เมื่อกี้บัก
บักหรอฮะ บักหรอ โอ้โห แม่งอย่างแรง เรียบร้อย อินโดนีเซียค่าหัวฟรีจัดเลย 3.5 แพ้ 2.5 โอ้โห อินโด มึงเข้าแคนซันคุงได้ไงเนี่ย คุณซันคุงแม่งรับไก่ๆกากาแบบนี้ได้ไงวะอุ้ยเฮียพูดแรงเกินไปละ
พี่กล้าพูดแบบนี้เหรอ
โทษที โทษทีครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไร อะไรอะไร
เอาดีๆเอาดีๆเลย
อะไร มึงมา กูจะฆ่ามึงทีนี้ นี่ไง
เอา พี่เป็นไรอ่ะ
มึงมาดิ มึงมาดิ เฉย skill ว่าวตลอดเลยกู สร้าง ซองตาแดง
มีคนมาเสือกด้วยพี่
โอ้ย มีคนมาเสือกอีกแล้วไอ้เหี้ย โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันด้วยไปแล้ว เอามันดู เอามันฆ่ามันเลย
ไม่อ่ะ
ฆ่ามันดูฆ่ามัน เอาใครในอินโดเหรอ กูเปิดปิดตัวไอ้เหี้ย
ใคร
ตายหนึ่งสวย เจอกูขิด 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 โอ้ย ไอ้เหี้ย มึงมา เอาไอ้เหี้ย กูกดเกมไม่ทัน โดนซุย เชี่ยแล้ววะ skill เชี่ยแล้ววะ อยู่เลือดครับ โอ้โห skill โคตรโกง
ตาบังอีกแล้ว
เรียบร้อยแตก แตกเอาไม่แตกอีกแตกเรียบร้อย สุดสุดจริงๆ
เออจะไม่พ้นยังบางเหรอบาง
โอเคคลิปนี้นะไปละบาย